ทำงานร้านยากรุงเทพมาประมาณหกเดือนแล้วค่ะก็ที่ร้านมันจะมีเป็นฝ่ายที่เป็นผู้เภสัชแล้วก็ผู้ช่วยเภสัชทุกคนก็คือใจดีมากพี่ๆก็คือดูแลดีมากช่วยสอนงานเพราะว่าช่วงแรกที่หนูมาหนูมาจากสายทรายเหมือนกันก็คือความรู้พวกสายแคร์เราก็จะลืมไปแล้วประมาณนึงแต่ว่าเขาก็จะค่อยๆช่วยสอนค่อยๆช่วยดูแต่ละอันอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเรื่องของการอบรมด้วยก่อนที่จะเข้าทำงานจริงเราก็จะมีความมั่นใจในการจ่ายยามากขึ้น สวัสดีค่ะพิจิกาวันธงชัยชื่อเล่นชื่อฟ้านะคะจบจากเภสัชมหิดลค่ะรู้จักกับร้านยากรุงเทพมาก่อนเพราะว่าเคยเห็นอยู่แถวๆที่คณะค่ะแล้วก็ที่แถวบ้านก็มีร้านยากรุงเทพด้วยแล้วก็เคยฝึกงานร้านยาแล้วหนูชอบความรู้สึกของการทำร้านยาที่ว่าเราทำงานตามเวลาแล้วพอเรากลับบ้านเราก็ฟรีไม่มีอะไรที่เป็นภาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้ตัวเองได้พักก่อนสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยดูอีกทีว่าชีวิตจะเอายังไง ก็เลยเลือกทำงานร้านยากรุงเทพ ชอบความรู้สึกตอนไปฝึกร้านยามากตั้งแต่ตอนที่ฝึกงานเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราได้จ่ายยาไปแล้วเขาหายหรือว่าเขารู้สึกว่าเอ้ยขอบคุณค่ะอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบใจมันฟูรู้สึกเหมือนแบบเราได้ช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็การที่ร้านยาเอาแอปพลิเคชันมาใช้อะค่ะสำหรับหนูแล้วก็เด็กรุ่นใหม่หลายๆคนอะมองว่ามันเป็นเรื่องที่สะดวกมากอย่างพวกเราก็จะติดเรื่องของช้อปปิ้งออนไลน์แล้วบางทีก็ไม่ได้อยากออกจากบ้านหรือว่าการที่เราอยากจะไปหาร้านยาหรือว่าคุยกับเภสัชเรื่องโรคอะค่ะมันก็จะต้องมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงหลายๆคนก็จะไม่ชอบให้แบบว่าใครมารู้ว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถคุยกับเภสัชได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดเผยหน้าตาหรือว่าไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวที่เราไม่อยากให้ใครรู้แล้วเราก็ปรึกษาเภสัชได้อย่างสบายใจแล้วมันก็สะดวกที่ว่าเราไม่ต้องออกจากบ้านเองหรืออะไรเงี้ยมันจะเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากฝากร้านยากรุงเทพไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของทุกคนที่กำลังมองหางานที่มันไม่หนักจนเกินไปที่เราทำงานได้สบายๆแล้วก็มีความสามารถใช้วิชาชีพเราได้อย่างสบายใจในการจ่ายยาให้ผู้ป่วยแล้วก็สามารถใช้พวกแอปพลิเคชันหรือว่าเทคโนโลยีพวกนี้มาช่วยในการรักษาผู้ป่วยด้วยก็ฝากไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของทุกคนนะคะ